สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง believer369 ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์คนเกิดราศีมีนและลัคนามีนสามารถฟังได้ทั้งสอง รูปแบบครับก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถ add LINE ID มาที่ believer369 ตรงท้ายของหัวข้อชื่อเรื่องแล้วก็ด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิป add LINE ID มาถามค่าครูได้ครับตอนนี้มีโปรโมชั่นราคาพิเศษลดให้ต้นเดือน พฤศจิกายนนะครับเริ่มต้นตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่10พฤศจิกายน10พฤศจิกายนเป็นวันสุดท้ายครับ add LINE ID มาถามค่าครูได้ก็จะได้ค่าพิเศษลดให้2ต่อครับคลิปนี้เป็นการพยากรณ์ พื้นวาสนากำเนิดกลับมาแล้วกับซีรีส์พื้นวาสนานะครับ EP นี้เป็น EP ที่2แล้วมันจะมี3 EP นะครับซีรีส์นี้ EP แรกคือพื้นวาสนากำเนิดสิ่งที่ได้ช้านะครับขอโทษครับสิ่งที่ได้เร็วนะครับในดวงชะตาก็พูดไปแล้วใครยังไม่ได้ฟังย้อนกลับไปฟังได้ EP ที่2นี้คือพื้นวาสนากำเนิดสิ่งที่ได้ช้าแต่ว่ามั่นคงนะในดวงชะตามันเป็นสิ่งเดียวกันนะครับไม่ใช่แยกกันนะไม่ใช่ว่าสิ่งหนึ่งได้ช้าสิ่งหนึ่งมั่นคงไม่ใช่แต่มันหมายถึง เพราะมันมั่นคงจึงต้องได้ช้าเข้าใจไหมครับเพราะมันเป็นเหตุเป็นผลกันอันนึงคือผลอันนึงคือเหตุนะครับเหตุมันคือความช้าแต่ว่าผลคือความมั่นคงมันได้เนาะในดวงชะตาต่อไป EP ที่3นะครับมันคือตัวตนของคุณแต่ไปอยู่ EP ที่3เลย EP ที่3เนี่ยเป็นตัวตนของคุณหมายความว่า มันจะคือ ลักษณะการเปลี่ยนแปลงในชีวิตหมายถึงชีวิตมักจะมีการเปลี่ยนแปลงบ่อยในเรื่องนั้นๆนะครับมันจะมี4เรื่อง3 EP ก็เป็น4 3 12 12เรื่องราวนะครับไงก็ติดตามรับฟังกันเลยในคลิปนี้ครับผู้ที่เกิดราศีมีนทางทิศตะวัน ออกเฉียงเหนือได้ทั้งราศีลัคนาใช้จุดเดียวกันครับตนุราศีมีนตรงนี้เนาะ มันไม่แปลกอะไรนะที่เราจะรู้ตัวเองทีหลังนะครับหมายถึงรู้อย่างอื่นไปก่อนนะครับเพราะว่าทุกอย่างมันจะเป็นการไหลเวียนของพลังงานไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องเอาตัวเองขึ้นต้นเสมอไปนะครับแต่เราอะ รู้ว่าพลังงานมันไหลมาจากทางไหนแล้วมาสู่ตัวตนของเรานะครับประมาณนี้เนาะเหมือนเรารับพลังงานจาก ฟ้าดินจากแสงแดดจากลมจาก อะไรอะ สิ่งต่างๆที่เป็นธรรมชาตินะเนาะมากระทบกับตัวเราก็หมายถึงภายนอกกระทบถึงภายในใช่ไหมครับอะไรประมาณนี้ outer ก็มาเป็น inner เข้าใจไหมครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อที่ ราศีมีนเนาะก็คือสิ่งที่ได้ ช้าแต่มั่นคงนะครับก็คือการ ไม่ใช่การเงินสิขออภัยซาชะนะครับก็คือสังคมเนี่ยเป็นราศีพฤษภเนาะ คนราศีมีนเนี่ยเป็นคนที่โลกส่วนตัวสูงคนราศีพฤษภก็รักบ้านติดครอบครัวก็หมายถึงเป็นคนที่ค่อนข้าง สันโดษพอสมควรดังนั้นคนราศีมีนกับราศีพฤษภเนี่ยเพื่อนเหมือนกันเลยเป็นเพื่อนเหมือนกันอย่างหนึ่งที่เหมือนกันก็คือความมั่น เขาเรียกอะไรเหมือนกับยึดติดกับ ความเป็นส่วนตัวประมาณนี้เรียกอย่างนี้แล้วกัน อธิบายให้มันชัดเจนว่าเราควรจะเข้าใจยังไงหมายความว่าคำอธิบายคือเรามักจะยึดติดความเป็น ส่วนตัวนะครับประมาณนี้ ทีนี้ราศีพฤษภเนี่ยเป็นราศีธาตุดินถูกไหมครับจึงมีความมั่นคงอยู่ด้วยดังนั้นจึงหมายถึงเพื่อนน่ะมักจะเป็นคนที่มาช้าแต่มั่นคงหมายความว่าคนราศีมีนอาจจะเป็นคนที่คบคนยากเพราะเป็นคนโลกส่วนตัวสูงแต่เพื่อนได้คุณภาพนะครับจะบอกเลยว่าเพื่อนได้คุณภาพคนคือคลิปนี้เป็นคลิปที่มีคุณภาพหมายความว่า4เรื่องราวนี้เป็น4เรื่องราวที่ได้คุณภาพในชีวิตของคุณเรื่องแรกคือได้เร็วอันนี้เราก็รู้แล้วว่าอันที่มันมาเร็วแต่มันก็จะไปเร็วเหมือนกันแต่สิ่งนี้มันได้ช้าแต่มั่นคงก็คือเป็นสิ่งที่เราต้องคิดก่อนแต่คนราศีมีนไม่ได้เป็นคนคิดเยอะคิดมากนะครับเป็นคนลังเลนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันใน EP ที่3นะครับแต่ว่าเอาเป็นว่าตัวเราเนี่ย จะมั่นคงในเรื่องของเพื่อนหมายความว่าคงทนถาวรยาวนานอะไรประมาณนี้นะครับ ทีนี้ แต่ว่ามันเป็นเจ้าเรือนเดียวกันกับมรณะก็หมายความว่า ก็ไม่ได้แปลว่าจะมั่นคงทุกคนคือคนไม่ใช่ก็ออกไปอ่ะคนใช่ก็คงอยู่ต่อไปคือพูดง่ายๆว่าคนราศีมีนจะคบเพื่อนที่ควรด้วยนะควรไม่ว่าจะคบหรือไม่คบแต่ควรที่จะคบแบบนี้ก็คือเลือก เฟ้นหาคนที่มีคุณภาพ ไม่ต้องเอาปริมาณมีมากมายเหมือนฝูงลิงแต่ก็ไม่มีประโยชน์เอามาทำให้ เราเดือดร้อนรำคาญใจมีแต่มาพึ่งเราแต่เราพึ่งเขาไม่ได้เลยปรึกษาอะไรก็ไม่ได้เลยอันนี้ไม่ควรเนาะไม่คือแบบ คือเราคบไปเถอะไม่ต้องไปสนใจเขามากมายคนราศีมีนอาจจะใจอ่อนขี้สงสารก็สงสารเขาไม่อยากทิ้งเขาเขาไม่มีใครนู่นนี่นั่นคือเรื่องบางเรื่องนะครับ ถ้ามันไม่ใช่เรื่องของเราอะอุเบกขาครับ ผมไปฟังอาจารย์เบียร์ผมก็ยังคิดอยู่ว่าการที่เราแบบตัดสินใจยากอะว่าเราจะเดินออกมา move on จากตรงนั้นน่ะยังไงถ้าเรารู้สึกเราสงสารเราแบบจะช่วยก็ลำบากไม่ช่วยก็สงสารน่ะอะไรแบบเนี้ยผมก็เข้าใจนะผมก็เป็นคล้ายๆแบบพวกคุณนั่นแหละคือเป็นคนขี้สงสารนะครับแต่ผมมักจะตัดใจได้ง่ายกว่าแต่ก็ยังมีความลังเลในใจเยอะว่าจะตัดใจดีไหมแต่คนมีนี่ move on ยากนะครับคือพูดง่ายๆว่ามันต้องช่วยอ่ะ ชอบยุ่งชาวบ้านอะไรประมาณนี้เพราะว่าอันนี้ไม่ได้หมายถึงด่ามันหรือว่านะครับพูดจริงๆคือคนราศีมีนคนชอบยุ่งเรื่องชาวบ้านนะครับหมายความว่าชอบไป หวังดีนั่นแหละเขาเรียกว่าชอบยุ่งเรื่องชาวบ้านแต่ผมอาจจะพูดตรงไปหน่อยแรงไปหน่อยแต่มันหมายถึงว่าเราอะหวังดีกับทุกคนก็เลยชอบไปแนะนำไปสั่งสอนไปบอกกล่าวเหมือนผมพูดเยอะนี่แหละครับไม่ต่างกันเพราะผมเกิดวันพฤหัสแต่ผมไม่ได้เกิดราศีมีนลัคนามีนและไม่มีดาวในราศีมีนเลยนะครับดังนั้นจึงหมายความว่าผมก็เป็นพวกที่ประเภทที่สงสารชอบช่วยเหลือผู้อื่นชอบ take care คนอื่นเหมือนกันแต่ผมเอาเท่าที่ไหว คือผมตอนแรก ตอนแรกผมก็อาจจะสองจิตสองใจอยากจะช่วยแต่ว่าอาจารย์เบียร์เขาสอนให้ไว้ว่าสิ่งใดถ้าทำแล้วเดือดร้อนนะครับอุเบกขา ไม่ผิดไม่บาปไม่ต้องกลัว นะครับคือเราช่วยไม่ได้ เราจะต้องไปยื่นมือช่วยทุกคนเหรอครับงั้นเราก็คงพรุนทั้งตัวถูกไหมครับและอย่างหนึ่งคือชีวิตเราไม่ได้ผุดได้เกิดหรอกไอ้คนที่ต่ำกว่าเราเขาสุกขึ้นสูงไปหมดแล้วแล้วถามว่าเขากลับมามองเห็นตัวเราไหมบางคนก็เห็นแต่จะเห็นได้กี่น้ำดังนั้นเนี่ยผมก็อยากจะบอกว่าเอาตัวเองให้รอดแล้วเราอยากช่วยใครช่วยได้เลยหลังจากที่เรามีแล้วผมจะเป็นคนผมจะถือคติเนี่ยหลังๆมาจากดูดวงส่วนแบบ จากการที่แบบมาเข้าวงการดูดวงอะครับก็คือพูดง่ายๆว่าผมจะเป็นคนที่ ถ้าขอนไม้ลอยน้ำมาผมจะเกาะขอนไม้ก่อนใครจะจมใครจะอะไร ก็ช่วยไม่ได้เพราะว่าเราว่ายน้ำไม่แข็งเราต้องเกาะขอนไม้เนี่ยลอยไปพอเราขึ้นฝั่งปุ๊บเราไปหากิ่งไม้เราไปหาคือใครจะจมก็มันจำเป็นแล้วไงเข้าใจไหมครับเพราะตอนนั้นเราช่วยอะไรใครไม่ได้เพราะถ้าเราช่วยเราก็จมเข้าใจปะคือจมไปพร้อมกันหรือไม่ก็อาจ คนอื่นรอดแต่เราจมอย่างเงี้ยอันนี้ผมจะไม่ทำเด็ดขาดคือหลายคนอาจจะบอกว่าเราไม่มีจิตใจที่จะช่วยเหลือคนอื่นเหรอช่วย แต่เราใช้สติไงครับ ช่วยแบบมีสติหมายความว่าถ้ามันเหนือบากกว่าแรงก็ไม่ช่วยในเมื่อมันช่วยเราช่วยไม่ได้ ก็จะเหนื่อยเปล่าทำไมก็ตัดใจเลยดีกว่าดูเหมือนเป็นคนใจแข็งดูเหมือนเป็นคนใจดำนะครับแต่ตามจริงไม่ใช่พอเราขึ้นฝั่งปุ๊บเราก็รีบหาห่วงยางหาไม้หาบอกคนตะโกนใครว่ายน้ำเป็นรีบมาช่วยอะไรเงี้ยอย่างนี้ดีกว่าเพราะอย่างน้อยเราก็ยังช่วยแต่จะช่วยได้หรือไม่ได้ก็ไม่ต้องโทษตัวเองเพราะนั่นคือสิ่งที่เขามีเวรมีกรรมของเขาเองที่ต้องรับเราก็มีเวรมีกรรมของเราที่ต้องรับเหมือนกันเข้าใจไหมครับถ้าเราไปแบกคนอื่นเขาเราก็รับกรรมไว้หมดสิงั้นแสดงว่าชาติที่แล้วเราคงทำบาปไว้เยอะเราถึงต้องมาโดนคนอื่นก็เอาคืนไปหมดถูกไหมครับคิดดีๆนะคนราศีมีนนะครับ พระพุทธองค์บอกเลยว่ารักใครก็รักได้แต่ต้องรักตัวเองก่อนและจะทำดีกับใครก็ช่างก็ต้องทำดีกับตัวเองก่อนบาปหนาที่สุด1ใน5ประการก็คือการทำบาปกับตัวเองก็หมายถึงทำให้ตัวเองตกในที่นั่งลำบากทำให้ตัวเองทุกข์ใจทำให้ตัวเองลำบากใจเนี่ยนี่ก็เป็นหนึ่งในนั้นที่เป็นบาปใหญ่บาปหนาเหมือนกันนะครับ อย่าลืมนะคิดดีๆโอเคจบเรามาดูกันต่อที่ เล็งไปที่ภพ สุภะ ขออภัยที่พูดเยอะนะแต่มันเกี่ยวกับคนมีนจริงๆแล้วแบบ หลายคนยังมองไม่เห็นนะ ยังแบบก้มหน้าก้มตาทำสิ่งนั้นอยู่นะครับผมก็อยากจะบอกให้ทุกคนว่า ถ้ามันเดือดร้อนเนี่ยไม่ต้องทำอุเบกขาวางลงครับมันไม่ผิดอะไรไม่บาป สุภะนะครับคือผู้ช่วยเหลือผู้สนับสนุนมาช้าแต่มั่นคงเขาเรียกว่าช้าแต่ชัวร์เขาว่าช้าแต่ชัวร์หมายความว่าคนราศีมีนเป็นคนช่วยเหลืออุปถัมภ์แน่นอนแต่เขาอยู่ในหลืบในรูนะครับอันนี้หมายถึงว่าพิจิกนะเป็นแมงป่องอ่ะอยู่ในหลืบในรูหมายความว่าเขาก็จะเหมือนกับไม่ค่อยเห็นเราเพราะเราเองก็โลกส่วนตัวเขาเองก็โลกลืมดังนั้นเนี่ยผู้ช่วยเหลือผู้สนับสนุนก็เลย เห็นตัวเรายากและเราก็ปรากฏในให้ตัวเขาเห็นยากได้เหมือนกันนั้นจึงหมายความว่าก็ต้องใช้กัน connection เนี่ย connection จะเป็นตัวช่วยแต่การ connection ที่น้อยก็จะทำให้ผู้ช่วยเหลือน้อยลงไปด้วยคนราศีมีนมี background ที่ดีครับดังนั้นเนี่ยการช่วยเหลือสนับสนุนเนี่ยไม่ค่อยมากหรอกครับไม่ต้องจำเป็นต้องมากหรอกแล้วก็ไม่ต้องไปแคร์อะไรมากมายเพราะเรามีดีของเราอยู่แล้วในพื้นดวงเกิดแล้วก็คือเกิดมาไม่ค่อยจะลำบากหรอกคนราศีมีนลัคนามีนเนี่ยเท่าที่ผมศึกษาดู เขาเรียกว่าจ้องคอยมองอยู่คอยศึกษาอยู่อย่างเงี้ยครับมันคนราศีมีนส่วนมากโชคดีครับไม่ค่อยลำบากลำบนมากเท่าไหร่แต่มีลำบากแต่หมายถึงน้อยส่วนใหญ่อะถ้าเราเทียบกับราศีอื่นนะครับ ต่อไปราศีที่เป็นอริครับคือราศีสิงห์เนาะสิ่งที่มาช้าแต่มั่นคง อริมาช้าแต่มั่นคงหมายถึงอะไรหมายความว่ามันทนมันนานหมายความว่าคนราศีมีนเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยมีหนี้เพราะคุณเป็นคนที่มีมาแต่พื้นดวงพื้นเดิมแต่เกิดนะอย่างที่ผมบอกไปว่าคนราศีมีนมีพื้นเพมาดีนะครับ บ้านมีอันจะกินซะส่วนใหญ่นะครับไม่ได้หมายถึงรวยนะแต่มีอันจะกินดังนั้นอริหนี้สินจึงไม่ค่อยมีครับ มันคือมาช้าไงคือหมายถึงถ้าจะมีก็คือฉันต้อง รอไว้ฉันปลูกบ้านไว้ซื้อบ้านซื้อคอนโดซื้อรถอย่างเงี้ยมันคือต้องได้ซื้อนอกนั้นมันคือไม่ได้เป็นหนี้นะเข้าใจป่ะครับดังนั้นหนี้อ่ะมันมาช้าแต่คนมีนก็มักจะเกิดความมั่นคงในทรัพย์สินเงินทองก็หมายความว่าขอโทษครับของหนี้สินนั้นเองหมายความว่า ก็อาจจะมีหนี้ที่ต้องชดใช้อย่างยาวนานเช่นเดียวกันดังนั้นคิดดีๆวางแผนดีๆการเป็นหนี้ระยะยาวไม่ได้เป็นสิ่งที่ผิดอะไรแต่คุณต้อง control ได้จำไว้เลยว่าหนี้มันมีอยู่2อย่างเท่านั้นหนี้ที่ control ได้กับ control ไม่ได้ถ้า control ได้คือหนี้ที่ดี ทุกรูปแบบถ้า control ได้แต่ถ้า control ไม่ได้คือหนี้เสียเรียกว่าวงจรอุบาทเพราะว่าอะไรเพราะว่าการที่ control ได้อย่าคิดว่าระยะยาว control ได้นะครับการที่ระยะยาวไม่ได้หมายถึงว่ามันจะดีหรือมันจะเสีย แต่มันมักจะเสีย ได้เหมือนกัน เพราะอะไรเพราะบางคนบอกว่ายิ่งผ่อนนานยิ่ง safe เพราะเราต้องไปจ่ายเงินเดือนเนี่ยมันน้อยถูกไหมครับมันแบบบางทีมันจวนตัวเข้าใจคือถูกต้องคิดอย่างนั้นถูกต้องแต่หมายความว่าระยะยาวเนี่ยยิ่งยาวก็ยิ่งเสี่ยงเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะการคืออนาคตเนี่ยผมอยากจะบอกเลยว่าอนาคตเนี่ย มันได้ช้า แต่มันมั่นคงหมายความว่าคุณเนี่ยมองไม่เห็นทางหรอกที่มันจะไปเนี่ยมันจะไปยังไงรูปแบบสุดท้ายปลายทางของมันจะเป็นยังไงเราไม่รู้อนาคตอย่างถึงยากมากนะครับดังนั้นจึงหมายความว่า คนราศีมีนเนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของการเป็นหนี้สินระยะยาวเพราะว่าอนาคตเกิดอะไรขึ้นเราไม่รู้เช่นวันนี้มีงานแต่พรุ่งนี้ตกงานทำไงล่ะเข้าใจไหมครับ10 ปีผ่อนมาแล้วโอ้ยชิลสบายแต่อย่าลืมนะว่าอีก20 ปีข้างหน้าที่เราจะต้องชดใช้อ่ะมันอาจจะ ไม่ได้เป็นไปตามคาดอย่างที่เราคิดก็ได้ยังไม่เป็นตามที่เราคิดหรือที่เราคาดหวังไว้ก็ได้ดังนั้นวิธีการแก้นะครับให้เราเผื่อเงินฉุกเฉินเอาไว้เผื่อเดือนไหนเราตกงานเราไม่มีงานเด้งกระทันหันอย่างเงี้ยหางานไม่ทันอย่างเงี้ยแล้วเงินเดือนขาดส่งอย่างเงี้ยบ้านจะหลุดเอานะทุกอย่างจะหลุดเอานะถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยผมก็ไม่รู้หรอกว่าวิธีการมันคือยังไงแต่เอาเป็นว่าถ้าตกงานมาน่ะแย่หรือป่วยอย่างเงี้ยเราต้องแบบรักษาระยะยาวอย่างเงี้ยเป็นเดือนอย่างเงี้ยจะทำยังไงนะครับก็ต้องหาวิธีที่จะต้องไม่เป็นหนี้ไม่ใช่เป็นหนี้แล้วเราจะต้องบริหารหนี้ยังไงเนี่ยอันนี้อนาคตเนี่ยมีใครเคยคิดตรงนี้บ้างไหมครับผมว่าตรงนี้คือจุดอ่อนของหลายคนที่ไม่คิดเพราะคิดว่าระยะยาวก็จบแล้วคิดว่ามัน safe แล้วคิดว่ามันไม่เสี่ยงแล้วตามจริงไม่ใช่ครับมัน safe แต่มันไม่ 100% นะครับ มันยังเกิดอะไรขึ้นก็ได้ในอนาคตเราไม่รู้ไงอนาคตน่ะเข้าใจป่ะครับต่อให้ดูดวงก็ไม่รู้นะเพราะเรื่องเล็กเรื่องน้อยเราก็ไม่ได้รู้ทุกเรื่องนะครับอะไรประมาณนี้ต่อไปอริเล็งวินาศวินาศเนี่ยเป็นภพสุดท้ายที่เราจะพูดถึงใน EP นี้คือช้าแต่มั่นคงคำว่าวินาศหมายถึงการพังทลายการสูญเสียกัน คือข้อดีคือการปล่อยวางและทิ้งนั่นแหละครับดังนั้นจึงหมายความว่าการอุเบกขาลงนั่นแหละสิ่งที่ได้ช้าแต่มั่นคงหมายความว่าคนราศีมีนเนี่ยมักจะปล่อยวางได้ช้าแต่คิดได้ คิดได้แน่นอน วางได้แน่นอนแต่วางได้ช้า ป้าผมนี่แหละลัคนามีนคนหนึ่งป้าไม่เคยบอกวันเดือนปีเกิดไม่เคยรู้เลยนะครับแต่ผมรู้ว่าป้าเนี่ยลัคนามีนเพราะเราอยู่ในตรงตำแหน่งอยู่การปรึกษาดูดวงส่วนตัวเนี่ย 6-7 ปีแล้วนะครับจนจะ 7-8 ปีแล้วอ่ะดังนั้นเนี่ยเราพอรู้อะไรมาก บ้างแล้วเรารู้จักชีวิตป้าทั้งชีวิตไงต้องรู้จักชีวิตเขาทั้งชีวิตเราถึงสามารถอนุมานได้ว่าเขาลัคนาอะไรนะครับอย่างเพื่อนผมเนี่ยลัคนามีนคนหนึ่งผมก็อนุมานเอาว่าเป็นมีนนะครับทีนี้ป้าก็มีนเพราะหนึ่งอ่ะเป็นครูสองอ่ะจู้จี้จุกจิกชอบสั่งชอบสอนชอบบอกชอบหวังดีขี้สงสารนะครับขี้สงสารเป็นอันดับหนึ่งนะครับคือเป็นคนที่แบบเห็นใครตกระกำลำบาก ก็อยากช่วยเหลือ อยาก คือช่วยเหลือนี้หน่อยๆนะไม่ได้ช่วยเยอะก็เขาก็คิดว่าเอาเป็นครูไงก็หมายถึงว่ามีมือก็ทำเองแต่หมายถึงอันนี้ฉันช่วยในสิ่งที่ฉันมีอะไรเงี้ยก็นั่นแหละดังนั้นเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของมีนเลยทีนี้พอเป็นวินาศเนี่ยป้าเนี่ยปล่อยวางได้ทั้งที่ป้าเป็นคนยึดติดยิ่งกว่าแม่กว่าพ่ออีกแต่ตอนนี้พ่อกับแม่เริ่มปล่อยวางได้บ้างแต่ก็ยังยึดอยู่เยอะอยู่พอสมควรคือได้ครึ่งเดียวปล่อยวางได้ครึ่งเดียวอายุเยอะกันละหลังก็เสียกันหมดละ 60-70 กันแล้วเนี่ยแต่ว่าป้าเนี่ย วางได้ก่อน ป้าบอกว่าเดี๋ยว ฉันตายไปแล้วเธอก็มาแบ่งกันนะคือพูดอย่างเงี้ยคือแบบโอ้โหป้าแรงมากคือแบบว่าอย่าไปพูดเรื่องพวกนี้คือเขาปลงจากคู่ชีวิตก็คือคุณลุงอะครับเขาเสียเพิ่งเสียปีนี้แหละครับดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยแบบปล่อยวางได้ทุกอย่างอะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบว่าไม่ห่วงมากละไม่มีอะไรเป็นห่วงมากละนะครับเพราะว่ามันคือว่าตายไปก็เอาอะไรไปไม่ได้ชอบพูดอย่างเงี้ยครับพูดคำนี้ประจำเลยคือมีคนบุกรุกที่ดินนิดๆหน่อยๆครับแบบกินเขตเลยเขตมาแม่ผมเนี่ยเป็นคนดูแลที่ให้คือเป็นคนเฝ้าสมบัติเลยอะแม่ผมเนี่ยก็คือคนอื่นเขาไปต่างจังหวัดหมดเลยไงแต่ว่าแม่ผมมาอยู่ถิ่นเกิดนั้นเนี่ยก็เลยต้องเป็นคนเฝ้าสมบัติให้ทุกคนเลยดังนั้นเนี่ยก็จะรายงานป้าบอกว่าช่างมันเถอะเอาไปก็ตายไปก็เอาไปไม่ได้ช่างมันเถอะนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยเนี่ยพูดอย่างเงี้ยปล่อยวางได้คุณคิดดูดังนั้นเนี่ยยิ่งแต่ก่อนยึดติดมากมากแบบอะไรก็ไม่ได้ต้องระเบียบต้องกฎต้องนู่นนี่นั่นคือแบบต้องเป๊ะอะครับแต่เดี๋ยวนี้ คือปล่อยวางได้มากขึ้นเป็นลักษณะนี้ดังนั้นคนราศีมีนก็จะเป็นอย่างนี้ครับอันนี้ไม่ได้มาเล่าป้าให้ฟังแต่เล่าตัวอย่างให้ฟังว่า ยึดติดมากในตอนแรกแต่ปล่อยวางได้ในที่สุดเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยสิ่งที่ได้ช้าแต่มั่นคงคือกว่าจะคิดได้กว่าจะปล่อยวางได้แต่ต้องมีวันหนึ่งที่คิดได้แน่นอนนะคนราศีมีนบอกเลยครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ